ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ Welcome to ห้วยแม่ขมิ้น Waterfall น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะทุกคน
Vi skal betale.
โอเค
วันนี้พาไปเที่ยวน้ำตกแม่ขมิ้นครับอย่าลืมกดติดตามย่าตาปัจจุบันกับ
นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เป็นบริเวณบ้านพัก แต่เรามาแบบไม่ได้จองบ้านพักเต็มหมดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นจะต้องกางเต็นท์นอนนะคะ วันนี้นอนเต็นท์นะคะทุกคน ลุงเป็นชาวต่างชาติต้องเสียค่าเข้าสามร้อยนะคะทุกคน Ladda ฟรีค่ะ นี่แหละคันเจอ เพราะเกินหกสิบ
Ja.
อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะทุกคน
ค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
No, no cooking.
ไทยแลนด์ค่ะ
Kan ikke koke.
นี่นะคะอันนี้เป็นเป็นที่กางเต็นท์นอนนะคะทุกคน
Cooking zone.
แต่เราจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่เป็นร้านอาหารของอุทยานค่ะ ตะวันพูดสิลูก วันนี้
วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกันนะคะอย่าลืมกดติดตามย่า Ladda pa tour ด้วยนะครับขอบคุณครับแป๊ะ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 
ตะวัน นี่นะคะทุกคนเขาจะกางกันอย่างนี้นี่เต็นท์ของอุทยานจะเป็นสีนี้ค่ะ นี่เขาเช่ากัน
ขับแรงจังแฮะ
<laughs> ผู้ขับแรงจังแฮะ อากาศดีมากนะคะ กาญจนบุรี บอกพี่ลูก
อากาศดีมากนะครับ
กาญจนะ
กาญจนบุรี
เดี๋ยวเราจะลงไปบริเวณที่กางเต็นท์นะคะ นี่นะคะ บริเวณที่เราจะกางเต็นท์นะคะทุกคน นี่เลยค่ะ บริเวณกางเต็นท์เรา โอ
มีน้ำให้
้ แล้วมีร้านค้าไหมเนี่ย
เล่นด้วย
นี่เขากางกันแล้วค่ะทุกคน นี่นี่พวกที่กางเองมากางตรงนี้กันเห็นไหมคะ โอ้ยฟูนกันหมดแล้ว
ปิ้งกับเว้นดิ
สปริงเกอร์วัน
Ja, har skygge, kan ikke ligge i sola.
เอา เดี๋ยว ถึงแล้วนะคะก่อน
ถึงแล้วนะคะ
ที่ไหนครับ
ที่ ห้วยแม่ขมิ้น
น้ำตกชัดๆ ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ถึงแล้วบอกที่ลูก
ถึงแล้วครับผม
เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ ว่าเรากางเต็นท์นอนประมาณนี้นะคะ ทุกคน เรานอนเต็นท์นะคะ คืนนี้นอนเต็นท์ไทยแลนด์ค่ะ นี่เต็นท์เราอยู่นี่
ไหน
นี่ตะวันไปยืนข้างเต็นท์ด้วย ปู่กับหลานอยู่นี่
Og telefonen min og det.
Telefonen min อ่า
ย่าตะวันย่าหารองเท้าไว้หน่อย
ครับ นี่คือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่หนึ่งนะคะ ที่นี่จะมีน้ำตกถึงหกเจ็ดชั้นนะคะทุกคน
สถานที่กางเต็นท์เป็นพื้นที่ส่วนรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาห้ามเสียงดังนะคะทุกคน นี่ตะวันตะวันมีเต็นท์ใหญ่เลยเหรอครับ ดูค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ นี่เลยค่ะ นอนมันจะไหลลงหรือเปล่าแม่ว่า
นั่นไง
โหสวยว่ะตะวัน สวยเนาะ มานี่
ตื้นๆนู่นไง
ตื้นก็ไม่ได้ต้องเอาไปเดี๋ยวย่าพาลงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่ก่อนเห็นไหมคะ
ตื้นๆนี่ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าอย่าพาลงเดี๋ยวพาลงแป๊บหนึ่ง ไหนครับ น้ำเย็นไหมครับ น้ำเย็นไหมลูก
น้ำเย็นที่สุดเลยนะครับ
น้ำเย็นมากเลยครับมันสวยนะอันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคนไม่ได้ไม่ได้อันตรายมันลื่นด้วยตรงนั้นน่ะลุงนิกตกมาแล้วด้วยน้ำตกอ่ะ
ขอไปตรงนู้นได้ไหม ตรงนู้นได้ไหม ตรงไหน
ไปไป
ไม่อยู่ตรงไหน
ตกไปตั้งไกลเลยอ่ะไหลไปตามน้ำเลยลูก
ไม่ไหว
โอ้
บอกเล่น
สวยอยู่นะคะ เอาลงไปแล้วก็ไม่ต้องไปลึก จะให้ญาติจับไว้อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคนชั้นที่หนึ่ง
เส้นที่สองเป็นยังไง
ก็จะโอ้โหมีต้นไม้สวยมากนี่ค่ะ โห ต้นนี้ที่เราเคยมีแต่ว่าเราตัดไปแล้วนะคะเนี่ยต้นนี้สวยมีอายุหลายปีนะคะเนี่ย เสน่ห์จันทาค่ะ
Where you come from?
อัพฮะ South Africa South Africa ลูก
แปลว่า
Thank you เอา where you come from ตอบที่ลูกตะวันตอบ from Bangkok บอกดิ
From Bangkok.
from Bangkok <laughs> ไม่
ว่าไง เห็นนะ
เห็นนะ <laughs> เขาเรียกปู่ให้ไปออกกำลังนะคะทุกคนเพราะว่าปู่มาถึงก็นั่งแล้ว บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอันนี้ต้นเต่าร้างนะคะเนี่ย อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ แต่ละชั้นจะมีชื่อค่ะทุกคน โน่นกลุ่มของเรานะคะกางเต็นท์ตรงโน้น นี่ปู่กับหลานตะวัน ตะวันครับ อ้าวสตาร์ท อา บี ซี not
Gubba Noah beit seg i toa så det gjorde vondt.
อ่ะ ไปยืนใกล้ๆ ปู่ <laughs> อ่ะเอียนทิน <laughs>
แอนเบนเซนเดนอินแอนเจน
ผนัง
แอนเบนเซนเดนอินแอนเจน
โอ้โหนี่ไม่ใช่เอาไม้
A A B C D E F G H I J K L M P Q R S T U V W X Y and Z.
บอกปู่ทีนี้เอาปู่ซิงเงอ อา บี ซี นอละเกะ วันนี้บรรยากาศบ้านๆนะคะทุกคน กว่าจะมาถึงขึ้นเขาลงเขาโอ้ยเหนื่อยมากตะวันเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
แต่มาถึงก็สวยนะครับ สวยไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องพยายามขับรถนะครับ
สวยนะครับ โอ้ขึ้นเขาลงเขาเหนื่อยนะคะทุกคน แต่มาถึงก็สวยเลยนะคะ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น กาญจนบุรี ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายชั้นหนึ่งให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะทุกคน ไปค่ะ ตามมา ตามมา ไปดูชั้นสองกันว่า เป็นอย่างไรบ้าง ไปนะคะ นี่เสียงน้ำจะเริ่มไหลมาแล้วนะคะทุกคน Do not go up or down the wet waterfall river apathy นะคะทุกไปไปค่ะ ไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน น้ำจะไหลลงมาจากโน่นนะคะ เป็นชั้นๆลงไปนะคะ
Ta bilde.
เสียงน้ำมาแล้วนะคะทุกคน ดูค่ะ โอ้ย สวยนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะทุกคน นี่นะคะ ทางขึ้นไปชั้นที่สองที่สามก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่เขาบอกว่าทางเดินสะดวก สะดวกกว่าน้ำตกป่าละอูนะคะ เนี่ยทางเดินสะดวกมาก แคนเชอร์เลอสิคันน้อยด้วยเนาะ เนี่ย เดินออกกำลังกายกันค่ะ ไปชมน้ำตกสวยๆนะคะ ธรรมชาติสุดๆนะคะทุกคน น้ำสวยมาก น้ำสีออกฟ้าๆนะคะ เอาชาไหมละ
ทางเดินจะเป็นไม้อย่างนี้ไปตลอดค่ะ
นี่ค่ะทุกคนน้ำใสมากนะคะ น้ำสีใสมากเลย
อากาศดีมากค่ะทุกคน ดูค่ะ แล้วก็ที่เดินก็สะดวกนะคะ จะเดินแบบเนี้ยไปตลอดแนวจนถึงชั้นที่สามที่สี่เลยนะคะทุกคน ดูค่ะ น้ำใสมาก
ถึงชั้นที่หนึ่งนะคะทุกคน นี่ก็เป็นโซนกลางเต็นท์นะคะทุกคนชั้นที่หนึ่งท่าเอามีท่าเทียบเรือด้วยฮาเรือด้วยฮา boat boat trip ผู้ดันแคนโก นี่ว่าอาแดน โอ้มีอันนี้เดินไปนิดนึง นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะน้ำเป็นสีธรรมชาตินะคะเพราะมีแร่ธาตุนะคะทุกคนมีแร่ธาตุมากก็ทำให้น้ำเป็นสีสวยๆอย่างนี้ค่ะ แต่ทางเดินสะดวกนะคะใครจะขึ้นมาทางเดินไปแต่ละชั้นนี่สะดวกมาก สวยค่ะ ฮา fish small fish ยายแส เดี๋ยว น้ำสีสวยมากค่ะทุกคน ดูค่ะ น้ำเป็นสีสวยมากนะคะ
ธรรมชาติบำบัดค่ะ เสียงน้ำตก
ทางเดินสะดวกมากนะคะทุกคน เห็นไหมคะนี่อีกชั้นหนึ่งคอมมาหวานเนี่ยหนู ชั้นนี้ก็สวยนะคะทุกคนน้ำตกจะตกมาจากตรงโน้นค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าก็ยังคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ฮะ ที่นี่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นกาญจนบุรีนะคะทุกคน ดูค่ะ สวยนะคะน้ำใสมาก น้ำจะไหลมาจากข้างบนเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะทุกคน แต่ละชั้นก็จะมีแต่ว่ามันสะดวกตรงที่มีทางเดินอย่างนี้ค่ะทางเดินขึ้นไป ทางเดินมาตลอดเลยนะคะเย็นฟอร์ทินแล้วก็ป่าดีปะ อุ้ย มาหลังไหนมายังไงดูเซฟิต ฟิตมีปลาด้วยนะคะน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาค่ะทุกคน ลุงบ่นเดินไกลนะคะเดี๋ยวอีกชั้นเดียวก็จะลงแล้วนะคะทุกคนแต่ทางเดินเขาสะดวกดีอะ ทางเดินเขาทำไม้ลงทุนทำไม้อย่างนี้เลยนะคะ เราอีกชั้นหนึ่งก็จะลงแล้วนะคะ เนี่ยทางเดินเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ถ้าช่วงหน้าน้ำจะสวยมากนะคะน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ป่าค่ะความอุดมสมบูรณ์ของป่า สวยมากนะคะทุกคน น้ำน้อยไปนิดนึง แต่ถ้าช่วงหน้าน้ำจะเยอะมากแล้วก็สวยมากนะคะ
Gå opp dit, nå går jeg ikke lenger.
โอเค โอเคโอเค โอเค
Ja.
สิทธิ์แล้วล่ะ ลุงเหนื่อยแล้วนะคะ
Jeg har gått en kilometer nå.
เหรอ
Ja.
โอเค
Det er ikke hundre meter da, det.
ก็หุ่นสาหุ่นเหลือเมเตอร์ฟาเย็น
Ja.
ฟอทูฟอ
Ja, men det var jo bare til der nede, det.
นี่นะคะ สวยค่ะทุกคน แต่ว่ามันเดินเหนื่อย ลุงเหนื่อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ signature นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะทุกคน ชื่อว่าดงว่านนะคะ แถวนี้บริเวณนี้แต่ก่อนจะมีว่านเยอะมากนะคะ ทุกคนเขาก็เลยให้ชื่อว่าดงว่านค่ะ ชั้นที่หนึ่งก็สวยอย่างนี้นะคะ แล้วก็แต่ละชั้นก็จะต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ แต่เหมาะกับการออกกำลังกายค่ะทุกคน สวยมากนะคะ ชั้นนี้ก็สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกนะคะ แต่ลุงก็คงไม่ไหวลุงจะกลับแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดงว่านนะคะ ชั้นนี้ ชั้นนี้จะเป็นขนาดเล็กเป็นม่านน้ำตกนะคะ ไหลผ่านโขดหินปูน บรรยากาศร่มรื่น รายล้อมด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติ โดยเฉพาะพวกว่านต่างๆ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ค่ะ ดงว่านค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สวยงามเป็นม่านนะคะ คล้ายๆเป็นม่านน้ำตก ไหลลงมาแต่ว่าน้ำไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะมาก แต่ก็สวยอยู่ค่ะทุกคน สวยงามค่ะ บรรยากาศดี อากาศสดชื่นนะทุกคน สดชื่นนะคะ สวยงามไปค่ะ ชั้นที่หนึ่งดงว่านค่ะทุกคน ใครว่างก็มาเที่ยวได้นะคะ กว่าจะมาถึงก็ขับรถยากหน่อย แต่ก็สวยค่ะ
สวยจริงค่ะ แล้วก็เงียบสงบด้วยนะคะ สวยจริงค่ะทุกคน น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ กาญจนบุรีค่ะ นี่ชั้นที่หนึ่งนะคะ มีถึงเจ็ดชั้นนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะทุกคน ชั้นม่านขมิ้นค่ะ นี่ค่ะ ชั้นที่สองก็จะสวยประมาณนี้นะคะทุกคน นี่น้ำน้อยนะคะ ถ้าน้ำเยอะก็จะสวยกว่านี้นะคะ ธรรมชาติค่ะ มีปลาด้วยนะคะทุกคน ชั้นนี้เหมาะกับการเล่นน้ำเย็นๆนะคะ มีเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะทุกคน ชั้นที่สองชื่อม่านขมิ้นนะคะ ชั้นที่สามก็จะขึ้นไปอีกสามร้อยเมตรค่ะทุกคน ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน
สวยทุกชั้นค่ะ เอาเสียงน้ำตกธรรมชาติมาให้ฟังด้วยนะคะทุกคน
จะมีคนเดินเรื่อยๆนะคะ
บำบัดโรคได้นะคะ
นี่นะคะ สวยค่ะ เป็นป่าไผ่นะคะทุกคน แต่ดีอย่างตรงเขาจะมีไม้อย่างนี้ไปให้เดินสะดวกไปได้ตลอดเลยนะคะ อากาศดีมากนะคะ ธรรมชาติสุดๆค่ะทุกคน จะมีบางจุดที่ขึ้นสูงก็ต้องขึ้นแบบนี้ค่ะ ลุงถอยกลับแล้วนะคะ ลุงไม่เดินแล้วนะคะ แต่ละชั้นจะมีชื่อของเขานะคะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะทุกคน มีชาวต่างชาติมาด้วยนะคะ สวยค่ะ ดีอย่างตรงทางเดินเขาสะดวกนะคะ ไม่กลัวที่จะว่าจะหกล้มนะคะทุกคน อ๋อ นี่ลงไปตรงนี้ก็ได้ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยนะคะ
สำหรับชั้นที่สาม ชั้นที่สี่นะคะทุกคน แล้วก็จนถึงชั้นที่เจ็ดก็จะเดินตามบันไดนี่ขึ้นไปนะคะ เดินตามไม้ปูนี่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่ามันยาวนะคะ ต้องตัดเป็นสองคลิปสามคลิปนะคะทุกคน อย่าลืมชมความงามของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ สวยจริงๆนะคะทุกคน อยากให้มาเพราะว่าธรรมชาติเห็นไหมคะ สวยงามทุกชั้นเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปสองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ